สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนสนใจนะคะ คือการสร้างพอร์ตลงทุน โดยเฉพาะพอร์ตที่เน้นรับหุ้นปันผล หรือที่เรียกกันติดปากว่าปั้นพอร์ตให้มันโตไปเรื่อยๆนะคะ
ครับผมเรามีข้อมูลที่น่าสนใจมากๆ มาดูกัน มีหลายมุมมองเลยตั้งแต่เรื่องวิธีคิดที่เราอาจจะต้องปรับกัน ไปจนถึงกลยุทธ์หรือว่าตัวอย่างจากนักลงทุนจริง ๆ เลยครับ
ครับ ข้อมูลชุดนี้ก็น่าสนใจมากครับ มันพาไปดูว่า เอ๊ะ ทำไมนักลงทุนบางคนถึงปั้นพอร์ตหุ้นปันผลได้สำเร็จนะ ทั้งๆที่อาจจะไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนใหญ่โตอะไรเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีเรื่องของท่านหนึ่งที่เขาหาเจอว่าสไตล์การลงทุนแบบไหนที่มันใช่สำหรับตัวเองจริง
อืม ค่ะ เป้าหมายวันนี้ของเราก็คือ อยากจะลองสกัดเอาแก่นสำคัญสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะว่า ถ้าอยากจะสร้างความมั่งคั่งด้วยหุ้นปันผลเนี่ย มันต้องอาศัยอะไรบ้างทั้งวิธีคิดวิธีทำเอาละค่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่ข้อมูลเขาเน้นมากๆเลยนะคะ คือเรื่องของ mindset หรือกรอบความคิดนี่แหละค่ะ ดูเหมือนว่ามันจะมีกับดักบางอย่างที่ทำให้หลายคนไปไม่ถึงฝันเรื่องพอร์ตหุ้นปันผลสักที
ครับผม
มีอันนึงที่น่าสนใจมากคือเขาบอกว่า อย่ามองเป็นหุ้นให้มองเป็นธุรกิจ อันนี้มันยังไงคะ มันต่างจากที่เราดูหุ้นกันปกติยังไง
อ๋อครับ อันนี้สำคัญมากเลยครับ เพราะมันเปลี่ยนวิธีที่เราตอบสนองต่อความผันผวนของตลาดไปเลย คือแทนที่จะไปจดจ่อกับราคาหุ้นที่มันวิ่งขึ้นวิ่งลงรายวันเนี่ย การมองว่าเรากำลังร่วมลงทุน หรือเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของธุรกิจจริง ๆ เนี่ย มันจะทำให้เราหันไปสนใจพื้นฐานของกิจการนั้นๆ มากขึ้นครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเรามั่นใจว่า เฮ้ย ธุรกิจนี้มันยังดีนะกำไรยังโตได้ การที่ราคาหุ้นในตลาดมันปรับลงชั่วคราวเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องน่าตกใจอะไรเลย
อ๋อ
ครับ แต่มันอาจจะเป็นโอกาสให้เราซื้อเพิ่มได้ในราคาที่ถูกลงด้วยซ้ำ เหมือนเราเป็นเจ้าของร้านและเห็นโอกาสขยายกิจการตอนของมันถูกลงนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือถ้าเราเชื่อมั่นในตัวธุรกิจจริง ๆ ราคาตกก็เหมือนของดีลดราคา ไม่เหมือนหุ้นซิ่งหรือหุ้นวัฏจักรบางตัวที่ลงแล้วอาจจะลงยาวแบบนั้นไม่ควรถัวเด็ดขาด
ใช่ครับ การมองแบบนี้มันจะช่วยให้เราถือหุ้นได้นิ่งขึ้นในระยะยาว แล้วก็ไปโฟกัสกับปันผลที่เราจะได้รับจริง ๆ มากกว่าจะไปหวั่นไหวกับตัวเลขเขียวๆ แดงๆ บนหน้าจอรายวัน
ค่ะ
ถูกต้องครับ มันช่วยให้เราผ่านช่วงตลาดเหวี่ยงๆ ไปได้ด้วยความเข้าใจ ทีนี้มันมีอีก 2 แนวคิดที่เกี่ยวข้องกันเลย แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาคลาสสิกของคนเริ่มลงทุน โดยเฉพาะคนที่อาจจะทุนไม่ได้เยอะมาก
ค่ะ
คืออย่ามองเงินต้น กับอย่ามองปลายทางไกลเกินไป
หืมสองอันนี้ฟังดูขัดขัดนิดหน่อยนะคะ ปกติเราก็ต้องดูเงินต้นสิคะ ต้องตั้งเป้าหมายไกลๆ ไม่ใช่เหรอ
ครับ คือข้อมูลเขาชี้ว่าการไปตั้งเป้าที่เงินต้นก้อนใหญ่มากๆเลย เช่นแบบต้องมี 4 ล้าน 5 ล้านนะ ถึงจะได้ปันผลปีละเท่านั้นเท่านี้เนี่ย มันอาจจะดูไกลเกินไปจนทำให้เรารู้สึกท้อตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยครับ โดยเฉพาะถ้าเราเริ่มจากเงินหลักพันหรือหลักหมื่น
อืม จริงค่ะ
เขาก็เลยเสนอว่าให้ลองเปลี่ยนมุมมองดูครับ แทนที่จะไปโฟกัสว่าต้องมีเงินต้นเท่าไหร่ ให้เปลี่ยนไปโฟกัสว่าเราอยากได้กระแสเงินปันผลเท่าไหร่ต่อปีมากกว่า
อ๋อ
แล้วก็ซอยเป้าหมายนั้นให้มันเล็กลง เป็นเป้าระยะสั้นที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันพอจะเอื้อมถึงได้ จับต้องได้จริง
อย่างเช่น แทนที่จะคิดว่าต้องมีพอร์ต 5 ล้านเพื่อปันผลปีละ 200,000 ก็เปลี่ยนไปคิดว่า ถ้าอยากได้ปันผลเดือนละ 1,000 ก่อน หรือปีละ 12,000 บาทเนี่ย ต้องซื้อหุ้นตัวนี้กี่หุ้นแบบนี้เหรอคะ
ใช่เลยครับ แบบนั้นเลย การตั้งเป้าที่จำนวนหุ้นที่ต้องสะสมเพื่อให้ได้ปันผลตามเป้าเล็ก ๆ เนี่ย มันทำให้เราเห็นความคืบหน้าชัดกว่า แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสำเร็จได้ง่ายกว่าด้วย
อืม ค่ะ
เหมือนเราวิ่งแข่ง100 เมตรไงครับ ไม่ใช่มองเส้นชัยมาราธอนที่อยู่ไกลลิบๆ พอเราทำเป้าเล็ก ๆ ได้สำเร็จ มันก็มีกำลังใจที่จะไปต่อเป้าต่อไปเรื่อย
เข้าใจเลยค่ะ
ๆ ซึ่งมันก็เชื่อมไปอีกแนวคิดหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน คืออย่าดูถูกเงินน้อย
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ คนส่วนใหญ่มักจะรู้สึกว่า โห เงินนิดเดียวเองจะเอาไปทำอะไรได้ ลงทุนไปก็คงไม่เห็นผลเท่าไหร่หรอก
ครับ ข้อมูลเขาเปรียบเทียบได้เห็นภาพดีครับว่า เหมือนคนค้าขายที่เห็นคุณค่าของเงินทุกบาททุกสตางค์ไม่เคยดูถูกกำไรเล็กๆ น้อยๆ เลย ซึ่งต่างจากบางคนที่อาจจะคิดว่าแบบ โอ๊ยทำไปเมื่อไหร่จะรวย หรือได้แค่นี้เองจะทำไปทำไม แล้วสุดท้ายก็อาจจะล้มเลิกไปกลางคัน
อืม ค่ะ
การสร้างพอร์ตหุ้นปันผลก็คล้ายๆกันครับ การเริ่มจากเงินน้อยๆ แล้วค่อยๆ ทยอยเติมเข้าไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันอาจจะดูช้าๆ นะครับช่วงแรก แต่พอเวลาผ่านไป พลังของการทบต้นหรือ compound interest เนี่ย มันจะทำให้เงินก้อนเล็กๆ พวกเนี้ยค่อยๆ โตขึ้นเป็นเงินก้อนที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อเลย
ว้าว
สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือต้องเริ่มครับ แล้วก็ต้องทำต่อเนื่อง อย่ามัวแต่รอว่าต้องมีเงินเยอะๆ ก่อนแล้วค่อยเริ่ม
พอเข้าใจเรื่องปรับมุมมองพวกนี้แล้วมันก็ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะว่าการเริ่มต้นการทำต่อเนื่องมันสำคัญจริง ๆ ทีนี้จากข้อมูลที่เราดูกันมาเนี่ย มันมีขั้นตอนหรือว่ากลยุทธ์อะไรที่เป็นรูปธรรมขึ้นมาอีกไหมคะ ในการที่เราจะปั้นพอร์ตหุ้นปันผลให้มันค่อยๆ โตขึ้นมาได้จริงๆอะค่ะ
มีแน่นอนครับ อย่างแรกเลยที่ต้องย้ำกันอีกทีคือ การลงทุนแนวนี้มันเป็นเกมยาวนะครับ ไม่ใช่การเข้ามาเพื่อหวังรวยเร็วข้ามคืนอะไรแบบนั้น
ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีขั้นบันไดอย่างที่เราคุยกันไปตะกี้ คือค่อยๆสะสม ค่อยๆ สร้างไปทีละขั้น ตามกำลังที่เรามี แล้วก็ดูเป้าหมายกระแสเงินปันผลที่เราตั้งไว้เป็นหลัก
อืม ค่ะ
แต่ทีนี้มันมีอีกเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะช่วยเร่งให้พอร์ตเราโตเร็วขึ้นได้ด้วยนะครับ
เหรอคะ อะไรคะ
คือการ rebalance port หรือการปรับสมดุลพอร์ตนะครับ ซึ่งมันก็จะไปเชื่อมกับอีกข้อคิดหนึ่งที่ว่า อย่าถือหุ้นโง่ๆหัดขายทำกำไรออกมาบ้าง ไม่ใช่ว่าซื้อแล้วกอดทุกตัวไว้ตลอดไป
Rebalance port หมายถึงปรับสัดส่วนหุ้นในพอร์ตเหรอคะ แล้วมันจะช่วยเร่งการเติบโตได้ยังไงคะ
ใช่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับ สมมุติเราเริ่มลงทุน มีหุ้นอยู่ 2 ตัว หุ้น A กับหุ้น B สัดส่วนเท่ากันเลย 50-50 พอเวลาผ่านไปสักพัก
ค่ะ
ปรากฏว่าหุ้น A เนี่ยราคาขึ้นไปเยอะมากเลยกำไร 40%ส่วนหุ้น B อาจจะขึ้นน้อยหน่อยกำไรแค่ 2%
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้สัดส่วนในพอร์ตเรามันก็จะเปลี่ยนไปแล้วถูกไหมครับ น้ำหนักมันจะเทไปที่หุ้น A มากขึ้น อาจจะกลายเป็น 60-40 หรือ 70-30 ไปแล้ว
ซึ่งนั่นก็แปลว่า พอร์ตเราจะเริ่มเสี่ยงกระจุกตัวกับหุ้น A มากไปหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับ ทีนี้ถ้าเราประเมินดูแล้วว่า เอ๊ะ ราคาหุ้น A นี่มันเริ่มแพงแล้วนะ หรือว่ามันถึงมูลค่าที่เหมาะสมของมันแล้ว แทนที่เราจะถือต่อไปเฉยๆ เราอาจจะขายทำกำไรหุ้น A ออกมาบางส่วนครับ เช่น ขายเอาเฉพาะส่วนกำไรออกมา สมมุติ 10,000 บาท
ค่ะ
แล้วเราก็เอาเงิน10,000เนี่ยไปซื้อหุ้น B เพิ่ม ถ้าเรายังเชื่อมั่นในพื้นฐานของ B นะครับ แล้วราคามันก็ยังน่าสนใจอยู่ หรืออาจจะถือเป็นเงินสดเก็บไว้ก่อน รอจังหวะหาโอกาสลงทุนอื่นๆก็ได้
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือวิธีนี้มันเหมือนกับว่าเราล็อกกำไรที่เป็นส่วนต่างราคาหรือ capital gains ออกมาจริง ๆ ไม่ให้เป็นแค่ตัวเลขเขียวๆ ลอยๆ ในพอร์ต
ใช่ครับ
แล้วก็เอาเงินนั้นไปต่อยอดการลงทุนต่อในตัวที่อาจจะยังขึ้นน้อยกว่าหรือหาโอกาสใหม่
ใช่เลยครับ มันการบริหารพอร์ตเชิงรุกขึ้นมานิดหน่อย ซึ่งมันก็อาจจะทำให้พอร์ตโดยรวมของเราเติบโตได้เร็วกว่าการรอรับแค่ปันผลอย่างเดียว แล้วค่อยเอาปันผลไปลงทุนต่อ หรือที่เรียกว่า dividend reinvestment นะครับ
ๆ อืม
มันก็เลยอาจจะทำให้เป้าหมายเงินปันผลที่เราอยากได้เนี่ย อาจจะใช้เงินต้นน้อยกว่าที่เราคำนวณไว้ตอนแรกก็ได้ เพราะมันมีส่วนของ capital gain เข้ามาช่วยเร่งด้วย
โอ้ เป็นกลยุทธ์ที่น่าสนใจมากเลยค่ะ ทำให้เห็นภาพเลยว่าการสร้างพอร์ตหุ้นปันผลเนี่ย มันไม่ใช่แค่ซื้อๆแล้วก็ถือนิ่งๆ รอรับเงินอย่างเดียวเนาะ มันมีการบริหารจัดการเข้ามาเกี่ยวด้วย
ครับผม
แต่กลยุทธ์แบบนี้มันก็คงต้องปรับใช้ให้เข้ากับสถานะการเงินของแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ อันนี้สำคัญมาก ข้อมูลเขาก็ให้แนวทางที่แตกต่างกันไว้ค่อนข้างชัดเจนครับ กลุ่มแรกเลย คือคนที่มีรายได้ค่อนข้างมั่นคง มีเงินเหลือเก็บ แล้วก็อันนี้สำคัญมากๆ คือมีเงินสำรองฉุกเฉินเผื่อไว้เรียบร้อยแล้ว อย่างน้อย 3-6 เดือนของค่าใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะ สำคัญมาก
กลุ่มนี้ก็จะสามารถจัดสรรเงินเย็นส่วนเกิน รวมไปถึงเงินปันผลที่ได้รับในแต่ละปีเนี่ยมาสร้างหรือมาต่อยอดเครื่องปั่นเงินของตัวเองได้เลย
เครื่องปั่นเงิน
ครับ อาจจะเป็นพอร์ตหุ้นปันผล หรืออาจจะเป็นสินทรัพย์อื่นก็ได้ เช่น อสังหาริมทรัพย์ให้เช่าอะไรแบบนี้ เงินปันผลที่ได้มาก็อาจจะเอากลับไปลงทุนเพิ่มในพอร์ตเดิมให้มันทบต้นไปเรื่อยๆ หรืออาจจะแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ที่อาจจะเสี่ยงขึ้นมาหน่อย แต่ก็มีโอกาสเติบโตสูงขึ้น ก็แล้วแต่ความเหมาะสมและความรู้ของแต่ละคนไปครับ
อืม
แต่มีข้อควรระวังนิดนึงสำหรับกลุ่มนี้นะครับ โดยเฉพาะคนที่อาจจะประสบความสำเร็จในธุรกิจส่วนตัวอยู่แล้ว อาจจะมีความมั่นใจในตัวเองสูงหน่อย
ค่ะ
ต้องระวังอย่าใจใหญ่เกินไปในตลาดทุนครับ เพราะกลไกหรือความเสี่ยงมันอาจจะต่างจากธุรกิจที่เราคุ้นเคย ต้องศึกษาให้ดีๆก่อนตัดสินใจ
เข้าใจค่ะ แล้วอีกกลุ่มล่ะคะ กลุ่มที่อาจจะทุนน้อยหรือเพิ่งเริ่มสร้างตัว
ครับ สำหรับกลุ่มที่ 2 คือคนที่มีทุนเริ่มต้นน้อย หรือเพิ่งเริ่มสร้างตัวเนี่ย สิ่งสำคัญอันดับแรกสุดเลยนะครับ คือต้องสร้างเงินสำรองฉุกเฉินให้ครบก่อน
ย้ำอีกทีเลยนะคะ
ครับ อันนี้ย้ำเลยสำคัญมากจริง ๆ เพื่อให้เรามั่นใจได้ว่า ถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินด่วนขึ้นมา จะได้ไม่ต้องไปดึงเงินลงทุนที่มันกำลังค่อยๆ โตอยู่เนี่ย ออกมาใช้ซึ่งอาจจะผิดจังหวะ หรืออาจจะต้องขายขาดทุนไปอย่างน่าเสียดาย
การมีเงินสำรองฉุกเฉินนี่เหมือนเป็นเบาะรองรับเลยนะคะทำให้เราลงทุนได้แบบสบายใจขึ้นเยอะเลยในระยะยาว
ใช่ครับ มันเป็นกันชนที่ดีมาก พอเรามีเงินสำรองตรงนี้ครบแล้ว ก็ค่อยๆ เริ่มสร้างพอร์ตด้วยเงินออมส่วนที่เหลือ ตั้งเป้าหมายปันผลเล็กๆ ที่เรารู้สึกว่าทำได้จริง
ค่ะ
ติดตามความคืบหน้าด้วยจำนวนหุ้นที่เราสะสมได้ ไม่ใช่แค่ดูตัวเลขเงินลงทุนอย่างเดียว
อ๋อ ดูที่จำนวนหุ้น
ครับ แล้วก็นำเงินออมส่วนเกิน บวกกับเงินปันผลที่ได้ กลับไปลงทุนต่อยอด ทำซ้ำๆแบบนี้ไปเรื่อยๆ หัวใจสำคัญเลยคือความสม่ำเสมอครับ แล้วก็การเอาชนะใจตัวเองเรื่องเงินน้อยที่เราคุยกันไปตอนแรก ให้ลงมือทำต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
ฟังดูแล้วก็นึกถึงเรื่องราวของคุณอู๋ธนรัตน์จากข้อมูลอีกส่วนหนึ่งเลยนะคะ ที่เขาตัดสินใจเอาเงินเก็บไปลงทุนก่อน แทนที่จะรีบเอาไปซื้อรถหรือใช้จ่ายอย่างอื่นให้เงินมันได้เริ่มทำงานสร้างผลตอบแทนให้ตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ใช่ครับ เรื่องของคุณอู๋เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยครับ ของการค้นหาสไตล์การลงทุนที่ใช่สำหรับตัวเองจริง ๆ นะครับ คือเขาเริ่มลงทุนตั้งแต่ยังเรียนมหาวิทยาลัยเลย โดยมีคุณพ่อเป็นคนแนะนำแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีตั้งแต่ช่วงแรก ๆ ด้วยซ้ำ
แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้หยุดแค่นั้นใช่ไหมคะ เหมือนความสำเร็จช่วงแรก ๆ มันเป็นตัวกระตุ้นให้เขาไปศึกษาต่ออีก
ถูกต้องครับ เขาไม่ได้มองว่า เฮ้ยทำได้แล้วจบ แต่กลับไปศึกษาเพิ่มเติม ไปอ่านหนังสือลงทุน อย่างเล่มคลาสสิกตะแกรงร่อนหุ้น แล้วก็ไปติดตามแนวคิดของนักลงทุนระดับปรมาจารย์ อย่างดรนิเวศ เหมวชิรวรากร หรือวอร์เรน บัฟเฟตต์
ค่ะ
ซึ่งจนกระทั่งเขาตกผลึก แล้วก็ค้นพบแนวทางที่มันใช่หรือถูกจริตกับตัวเองจริง ๆ ซึ่งก็คือการลงทุนแบบเน้นคุณค่าหรือ value investing โดยเน้นที่พื้นฐานธุรกิจ การถือลงทุนระยะยาว แล้วก็ให้ความสำคัญกับหุ้นปันผลเป็นพิเศษ
อืม
ซึ่งแนวทางนี้มันก็สอดคล้องกับพื้นฐานครอบครัวเขาที่ทำธุรกิจอยู่แล้วด้วยครับทำให้เขาเข้าใจมุมมองของการเป็นเจ้าของกิจการได้ค่อนข้างดี
การค้นหาสไตล์ที่ถูกจริตนี่สำคัญจริง ๆ นะคะ แล้วหลักเกณฑ์ที่คุณอู่เขาใช้ในการเลือกหุ้นปันผลเข้าพอร์ตมีอะไรที่น่าสนใจเป็นพิเศษไหมคะ
มี 2 ข้อหลักๆ เลยครับ ที่เขาให้ความสำคัญมากๆ ข้อแรกคือ ธุรกิจต้องแข็งแกร่ง และสามารถทบต้นความมั่งคั่งได้ compounding power
ทบต้นความมั่งคั่ง
ครับ คือไม่ได้มองแค่ว่าธุรกิจมันดีแค่วันนี้นะครับ แต่ต้องดูด้วยว่าธุรกิจนั้นๆเนี่ยสามารถนำกำไรที่ทำได้ ไปลงทุนต่อยอดขยายกิจการ หรือสร้างการเติบโตใหม่ๆ ได้อย่างต่อเนื่องไหม โดยที่ยังรักษาความสามารถในการทำกำไรเดิม หรือความได้เปรียบทางการแข่งขันเดิมเอาไว้ได้ พูดง่ายๆก็คือ ยิ่งโต ยิ่งเก่ง แล้วกำไรที่ได้มาก็สามารถนำไปสร้างผลตอบแทนที่ดีกลับมาได้อีกเรื่อย
อ๋อ เข้าใจค่ะ
ๆ ข้อที่ 2 คือต้องได้ปันผลที่ดีในราคาที่เหมาะสม อันนี้ก็สำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่เห็นว่าหุ้นตัวไหนจ่ายปันผลเยอะ แล้วก็โดดเข้าใส่เลย
ค่ะ
ต้องดูราคาที่เราจ่ายด้วยว่ามันสมเหตุสมผลไหม เป้าหมายคือมองหาหุ้นที่ให้ผลตอบแทนจากเงินปันผล หรือ dividend yield เนี่ย อย่างน้อยๆก็ควรจะประมาณ 5%ต่อปี
5%
ครับ หรือถ้าปัจจุบันมันยังไม่ถึงก็ต้องมองเห็นศักยภาพว่า เออ มันมีโอกาสที่ปันผลจะเติบโตจนไปถึงระดับ 5%ได้นะ ในอีกสัก 2-5 ปีข้างหน้า
อ๋อ
ถ้าปันผลมันต่ำกว่านี้มากๆ อาจจะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าสินทรัพย์เสี่ยงต่ำอื่นๆ หรืออาจจะไม่ใช่สไตล์หุ้นปันผลแบบที่เขามองหา
การมองเรื่องศักยภาพการเติบโตของปันผลในอนาคตด้วยนี่น่าสนใจนะคะ ไม่ใช่แค่ดูตัวเลขนะวันนี้อย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วนอกจากหุ้นในไทยแล้ว เหมือนเขาจะมีการลงทุนในต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาแบ่งเงินลงทุนส่วนหนึ่งประมาณสัก 20%ไปลงทุนในต่างประเทศด้วยครับ
20%
ครับ เพื่อกระจายความเสี่ยง แล้วก็เป็นการแสวงหาโอกาสใหม่ ๆ ด้วย โดยเฉพาะการมองหาหุ้นที่กำลังจะดี ในราคาที่เหมาะสม ซึ่งอาจจะเป็นหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ที่มีโอกาสเติบโตได้อีกเยอะ เมื่อเทียบกับขนาดของตลาดทั้งหมด หรือเป็นธุรกิจรูปแบบใหม่ ๆ ที่อาจจะยังไม่มีในตลาดบ้านเรา
ค่ะ
การลงทุนในต่างประเทศเนี่ยมันยังช่วยเปิดมุมมองทำให้เราได้เรียนรู้กลยุทธ์ใหม่ๆ แล้วก็ได้เห็นภาพการแข่งขันในระดับโลกที่มันกว้างขึ้นด้วยครับ
ฟังดูแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลยุทธ์แบบไหน หรือจะลงทุนในประเทศหรือต่างประเทศ สุดท้ายมันก็วนกลับมาที่เรื่อง mindset อีกแล้ว ที่คุณอู๋เขาเน้นย้ำมาก ๆ เลยว่า ต้องลงทุนอย่างมีความสุข สบายใจ แล้วก็มั่นคงในแนวทางของตัวเอง
ใช่ครับ
ไม่ต้องไปวอกแวกเปรียบเทียบกับคนอื่น ที่เขาอาจจะมีสไตล์การลงทุนหรือผลตอบแทนที่แตกต่างจากเรา
ใช่เลยครับ แล้วมันก็เชื่อมโยงกลับไปที่ข้อคิดสุดท้ายจากแนวคิด 6 อย่าที่เรายังไม่ได้พูดถึงกัน คืออย่าเชื่อง
อย่าเชื่อง
ครับ หมายความว่าไม่ว่าเราจะไปฟังใครมาอ่านจากไหน หรือได้รับคำแนะนำอะไรมาก็ตามเนี่ย สุดท้ายแล้วเราต้องนำข้อมูลเหล่านั้นมาคิด มาวิเคราะห์ ลองพิจารณาดู แล้วก็ปรับใช้ให้มันเข้ากับจริต หรือสไตล์ของเราเอง รวมถึงสถานการณ์ทางการเงิน แล้วก็เป้าหมายส่วนตัวของเราด้วยครับ มันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวเพียงสูตรเดียวที่ใช้ได้กับทุกคนทุกเวลาหรอกครับ เราต้องหาแนวทางที่มันเหมาะสมกับเราที่สุดจริง
วันนี้เราได้เจาะลึกแง่มุมต่างๆ ของการสร้างพอร์ตหุ้นปันผลกันเยอะมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องการปรับเปลี่ยน mindset ซึ่งดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญไม่แพ้เรื่องเงินทุนเลยจริงๆ
ๆ ครับผม
การเข้าใจพลังของการเริ่มต้น ถึงแม้จะเล็กน้อย แต่ทำอย่างสม่ำเสมอ การใช้กลยุทธ์ อย่างการปรับสมดุลพอร์ต เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็การค้นหาสไตล์การลงทุนที่มันใช่สำหรับตัวเราเอง ซึ่งอาจจะเป็นการเน้นปันผล หรือเน้นเติบโต หรือผสมผสานกันไปก็ได้
สิ่งที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้คือ มันเหมือนมาท้าทายความคิดเดิม ๆ ของหลาย ๆ คนเลยนะครับ ที่อาจจะเคยเชื่อกันว่า โห ต้องมีเงินเยอะ ๆ เงินถุงเงินถังเท่านั้น ถึงจะเริ่มสร้างพอร์ตหุ้นปันผลให้มันมีความหมายขึ้นมาได้
ใช่ค่ะค่ะ
บางทีอุปสรรคที่แท้จริงมันอาจจะไม่ใช่จำนวนเงินที่เรามีก็ได้นะครับ แต่อาจจะเป็นกรอบความคิดเดิมๆที่มันจำกัดเราเอาไว้
อืม
หรืออาจจะเป็นความลังเลที่จะเริ่มต้นก้าวแรก หรือแม้กระทั่งความไม่กล้าที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการลงทุน เมื่อเราเรียนรู้มากขึ้น หรือเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนไป
เป็นมุมมองที่น่าคิดมากๆเลยค่ะ
บางทีคำถามที่เราควรถามตัวเอง อาจจะไม่ใช่ว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ถึงจะพอเริ่มลงทุน แต่อาจจะเป็นแล้ววันนี้เราจะเริ่มสร้างเครื่องปั่นเงิน ด้วยก้าวเล็กๆก้าวแรกของเราเองได้อย่างไรบ้าง ไม่ว่าก้าวนั้นมันจะเล็กแค่ไหนก็ตามครับ